ตั้งกันนะครับ
ไม่เป็นไร
ครับ
ไวยาวัจกรเข้ามาจะได้กล่าวคำถวายไหว้พระรับศีล กล่าวคำถวายผ้าป่า ด้านธงกรโท
พี่น้องทุกท่านที่มา
Arahaṃ sammāsambuddhassa. Iminā sakkārena dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante pañca sīlāni yācāma.
Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Namo tassa bhagavato arahato.
Gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ
Sodhaye.
สาธุ ภันเต ผ้าป่าขอเชิญเทพเทวดาเป็นสักขีพยาน ครับผม
ปริตวานาเมตังสเมตาภทันตา อเวจิตาจิตาปริตังภาวิมาเน ทีเประเทจกาเมตรุวนาคหเนเคหะวัตุมิเขน เต ภูมาจยันตุเทวาจลทรวิสามิยัคข เนินภูผา ขอพระสงฆ์จงรับผ้าป่า กับทั้ง สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
เอาผ้าใส่มาผ้า มาตะกุติวลัง อาสาวสนะปาปุณติ เอาไว้พักกัน
สาธุสาธุอนุโมทามิ
ครับยอดที่ถวายณตอนนี้นะครับ 159,134 บาทนะครับ เดี๋ยวยอดรวมจากทางวัดหรือคณะทางหมู่บ้านวัดป่าก็เดี๋ยว
ทาง
อาจารย์จะแจ้งอีกทีนะครับที่จาก
กรรมการวัดเท่าไหร่
คุณ ธนากร
สาธุ ยอดทางวัดป่าธราวิเวกกรรมการได้เท่าไหร่เนาะ ยังไม่รวมอีก 5,500 บาททวน สาธุ สาธุสาธุอันนี้มาจากวัดเขาตะนกเนาะลูกศิษย์ลูกหา ท่านไหวอาจารย์นี่ เจ้าวาดใหม่ท่านเนาะ เนตรสว่างครอบครัวบริวารทั้งบริวารแล้วก็โยมเจเล ร้อยเอกกิติ ขาดที่จะมุงหลังคากับปูกระเบื้อง ที่พระป่าข้ามปีเลย กำหนดปีที่แล้วปี66เนาะปี66ว่าจะมาทอดวันที่ นั่นแหละเรื่องของเรื่องที่เป็นพระป่าวันนี้ได้ ก็อนุโมทนากับญาติโยมทุกๆคนแหละโยมเจเลก็อวยพรให้แล้วก็ไม่มีอะไรมาก <coughs> ให้พระอาจารย์ท่านปรารภสักนิดหน่อยเนาะ
นะวันนี้พวกเราก็นะได้ทำบุญสมความปรารถนาแล้ววันนี้เนาะ ก็ได้บุญได้กุศลนะทั่วหน้ากัน นะความสุขวันนี้คุณโยม สี่ <laughs> รวม 188,734 บาท นะเงินก็เป็นเพียงแค่ปัจจัยเพื่อ นะก็คงจะ นำมูลค่าของญาติโยมนะที่พวกเราตั้งใจมานะร่วมกันสร้างบุญกุศลในวันนี้ก็นับว่าเป็นบุญคุณโยมเราได้สร้างพุทธศาสนาอันนี้นะเป็นสิ่งนะคนไหนไม่เคยทำบุญเลยจะคิดมากเลยคุณโยม นะอย่างพวกเราเนี่ยสบายแล้วก็อายุพวกเรานี่ก็ไม่ใช่น้อยแล้วเนาะก็นับว่าบุญกุศลตรงนี้คุณโยมขอบุญกุศลตรงนี้เนี่ยนะให้ วาง หน้ำเปล่า จงบันดาล ให้เทวดาที่นี่ ได้รับความสุขความสะดวกสบายด้วยเถิดแค่นี้นะ ในวันนี้ศรัทธาญาติโยมทายกทายิกาได้นำผ้าป่าสามัคคีจากกทมกรุงเทพมหานครมาถวายวัดป่าธาราเวศพร้อมคณะศรัทธาญาติโยมทุกหมู่ทุกไปเครื่องไทยทานทั้งหมดรวมเป็นปัจจัยทั้งหมด 193,071 บาท 193071 193071 193071 สาธุพร้อมกันสาธุ สาธุ
จัน ตา รุ ธรรมาวันขันติอายุวันโน สุขัง ภาลังกาเดนันติสัพพนมนาตัสสะวิปุลังโหติดากินังเยตถาอนุโมทันติเวยาวัจังกรุนติวา นาเตปฏิทังโหนติ อานินันติ ชยสิทธิธนังลาภังสติภคยาสุขังบลัง สิริอายุภวันตุเต วาวันตุสัพพมังคลติ ภวันตุเต
โรเร สักยานัง
ติวันสีเสปนวิโภทะเว อภิเสเกสาภพุทธายุรักขันตังสุมา เดินทางปลอดภัยขอให้ร่ำให้รวยโชคดีมี โยมนะ รุ่นนี้แจกฟรีนะ โยมมารับไปเลย วัดพระปิดตา วัดป่าธาราวิเวก พระปิดตารุ่นพิเศษ พิเศษรุ่นนี้คงผู้พัน ผู้พันเนาะ อันนี้มารับเลย มารับกัน มารับกัน นะ เดี๋ยวโยมมีเยอะ โยมมารับกันเลยโยมเด้อ นะ แล้วหมอครับ หมอ วัดเขาตานกอ่อน เอาไปคู่ เอาไป เอาไป